ได้อ่ะตบขอเสียงปรบมือให้กับสองคนนี้อีกครั้งหนึ่ง
เป็นยังไงบ้างคะวันนี้
ต้องต้องต้องหลบไปไกลๆอ่ะ บอกว่า
อ่ะค่ะ
ไม่สามารถสู้ออร่าได้
กลับมาค่ะพี่ดีเจกลับมากลับมากลับมา
อ่ะโอเค
มาค่ะ
อ่ะ
โอเค
เรามาคุยกับพี่นัทก่อน
นะกลับมาคุยกับเขานิดนึงนะคะอ่าเป็นยังไงบ้างคะอืมบรรยากาศของการร่วมทำบุญในวันนี้ค่ะ
เอาวันนี้ก็สนุกสนานดีครับ ดูอ่าคนดูคึกคักนะครับเราก็สนุกนะครับ
ค่ะ
เหมือนเรามาช่วยกันช่วยกันทำบุญด้วยแล้วก็อ่ามาร่วมสนุกกันด้วยครับวันนี้ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมหรือว่าอ่าเข้าบูธต่างๆแม้กระทั่งอ่ามาเล่นมินิคอนเล็กๆให้
ใช่ครับ
ค่ะ
ฟังกันนะครับอ่ะ
เมื่อกี้บูธเอ่อบิงโกคือคักเป็นพิเศษมากครับ
คึกคักมากนะครับ อย่างกับแข่งรถเอาเอารถเอาบ้านกันเลยนะ
ใช่
ค่ะ
ก็สนุกสนานกันไปครับดี
อ่ะ แล้ววันนี้นะครับเราก็มีเงินนะครับ
ค่ะ
ใช่ครับว่าวันนี้เรารวบรวมเงินได้อ่า
ผม จาก บริษัทจากทรูแฟนเชียนะครับผม
จากทรูแพนเชียใช่ครับ วันนี้พวกเราก็เป็น
ค่ะ
เป็น
ตัวแทนมา
อ่าให้พี่นัทเป็นคนมอบแล้วกันนะฮะวันนี้เป็น
ครับผม
ได้
มูลค่ามหาศาลมากนะครับจำนวนเงินของเราเนี่ย
สักครู่ครับสักครู่ครับ สักครู่ครับต้นครับ
ครับ อะไรครับ
ค่ะ
แฟนคลับตีน้อยใจครับตีไม่ได้อยู่บนเวที
อ่าเต๋ขึ้นมาเต๋เต๋เต๋
ขอเชิญตีขึ้นมาด้วยครับ
เต๋ อ่า
พี่ติของเรานะคะ
ช่วยตื่นด้วยขึ้นมาแล้วช่วยตื่น ตาเยิ้มมาก
เมื่อเมื่อเมื่อสักครู่นี้งงงเงียเงียนะครับ
อ่า
ตอนนี้ขึ้นมาครบแล้วนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ทาง AF จะมีเงินมอบมาสมทบนะครับสมทบช่วยเหลือนะครับ
ครับ
เดี๋ยวต้องเรียนเชิญ คุณผุษชาโทนวนิกนะครับ ขึ้นมาเป็นตัวแทนรับมอบเงินจำนวนนี้ครับ
ครับ
ผมขอเชิญครับ
ขอเชิญค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ขอเสียงปรบมือ
เงินนี้นะครับ
ร่วมทำบุญกันเยอะๆนะค
อ่าทำ
จำ
ะ
บุญทำทานกัน
นวน หนึ่งล้านแปดนะไม่ใช่
โอ้
ไม่ใช่ไม่ใช่
ดูผิดดูผิดโอ้ยโทษทีโทษทีสี่หมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับผม
ปรบมือ
มีมีของ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
อ่ะถ่ายรูปค่ะ ถ่ายรูปนะคะ
อาไทย
ยิ้มค่ะ ถ่ายรูป
เชิญชักภาพร่วมกัน นะครับ นึกอะไรไม่ออกพูดคำว่าเป๊ปซี่
เดี๋ยวติดสปอนเซอร์ครับกรุงศรีดีกว่าครับผมนะฮะ
อ่า
เราเล่นเราเล่นอะไรก็ได้ปวดฉี่ก็ได้
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณพี่ปุษชาทนนะวัน
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณค่
นี้ด้วยขอบคุณมาก
ครับ
ขอบคุณมากค่
ะ
ครับ
ะ
นะคะ
อ่ะแล้วแล้ว วันนี้ตอนนี้ได้เรื่องงามยามดีแล้วครับ งานตลาดนัดดาราช่วยน้ำท่วมของเราจัดมา
ค่ะ
2 วันเต็มนะครับตั้งแต่เมื่อวานนี้วันอาทิตย์ที่
ค่ะ
7 ซึ่งก็สนุกไม่แพ้วันนี้เช่นกันนะครับ
ค่ะ
แล้วก็วันนี้วันจันทร์ที่
ค่ะ
8 พฤศจิกายนครับผมเอ่อก็ต้องนะงานเลี้ยงไม่มีงานเลี้ยงใดไม่มีวันเลิกลานะไม่มีวันเลิกรานะครับ
อืมไม่เลิกลานะคะ
ก็ต้องขอขอบคุณด้วยสำหรับทุกอย่างเลย
ค่ะ
ถูกต้องนะคะเดี๋ยวก็เดี๋ยวนะคะก็ขอขอบคุณนะคะทุกร้านทุกบูธเลยนะคะ
ค่ะ
ถึงแม้ว่าแต่เดี๋ยวเราปิดเวทีตรงนี้นะคะ แต่ด้านล่างของเรานะคะยังมีขายกันอยู่ต่อเนื่องอีกสักพักหนึ่ง
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
อ่าเพราะว่าไหนๆเอาของมากันแล้วนะคะ ก็อยากจะให้ขายให้หมดเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าท่านไหนที่ดูการแสดงหรือว่าชมพวกเราจบแล้วเนี่ยก็ยังสามารถซื้อของนะคะ เอากลับไปทานที่บ้านกันได้ หรือว่าซุ้มเกมบิงโกด้านหลังสุดยังเปิดอยู่ก็ไปร่วมสนุกกันได้ต่อเนื่อง
ติดไม้ติดมือกันได้นะคะรองเท้าด้านนั้นยังขายอยู่นะคะสามคู่ร้อยนะคะ
ค่ะ
และสุดท้ายเราอาจจะมีการแถมลดแลกแจกแถมอะไรลองแวะไปดูได้นะคะ
ไปต่อรองได้ค่ะแบบสี่คู่ร้อยสี่คู่ร้อยอย่างนี้นะคะลองดูนะคะ
ใช่ละค่ะ
แบบว่าวันนี้ใครมาถึงแล้วยังไม่ได้ทำบุญเลย
โอเค
ค่ะ
ยังไม่ได้ทำบุญเลยซะหน่อย
เดี๋ยวพี่ต้นอุดอุดหนุนสักหน่อยไหมคะ
นะ นะครับ
อุดหนุน
โอ้ยหลายหลายหลายพันแล้วครับวันนี้
หลายพันแล้วนะฮะ
จัดไปหลายแล้วนะคะ
หรือเป็นไอเดียใหม่นะคะแอบแอบแอบแนะนำไอเดียนิดนึงได้ไหมคะ
ครับผมอะไรฮะ
อาจจะเป็นบ้านไหนบ้านไหนก็ซื้อเป็นลายเดียวกัน แล้วใส่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยจะได้มีลายลิงก์กันดีไหมคะ โอเค
ไม่มีสัญญาณตอบรับครับ
เงียบ โอเคค่ะ ยังไงก็ขอบคุณดาราศิลปิน แล้วก็นักร้องทุก
อ่าใช่
ๆ ท่านเลยนะคะที่มาร่วมทำบุญด้วยกันวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทุกร้านนะครับ ดาราทุกคนที่มาร่วมออกบูธไม่ว่าจะเป็นอาหารนะครับ อาหารคาวหวานรวมทั้งเกมต่างๆ นานานะครับ เจ้าหน้าที่ทุกคนแล้วก็มีเอ่อเสื้อผ้าด้วยจากดาราหลาย
ค่ะ
ๆ ท่านนะครับ แล้วก็
ค่ะ
ศิลปินทุกคนที่แวะเวียนขึ้นมาทำให้เวทีนี้มีสีสันนะครับ
ค่ะ
รวมทั้งทีมพิธีกรด้านโน้นด้วยขอเสียงปรบมือให้ด้วยครับ
ทีมพิธีกรของ JSL นะคะ
UMC ของเรานะคะ
ทั้งวันนี้นะครับแล้วก็ทั้งเมื่อวานด้วยนะครับเพราะฉะนั้น
เป็นกำลังใจ
วันนี้ก็คงต้องนะ
ใช่ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยจะบอกว่างานเนี้ยคงจะประสบความสำเร็จไม่ได้ถ้าไม่มีทุกท่านนะคะที่มาอุดหนุนเรานะคะ
อ่าใช่
ตลาดลาดาช่วยน้ำท่วมที่นี่เพราะฉะนั้นปรบมือให้ตัวเองเลยค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณมากนะคะ ทุกบาททุกสตางค์นะคะถึงพี่น้องนะคะ ช่วยเหลือผู้ประสบภัยแน่นอนเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ขอให้บุญนี้ติดตัวกลับไปทุกคนเลยนะครับดำเนิน
ร่ำรวยรุ่งเรืองสุขภาพแข็งแรงกันไปเลยนะคะ
ใช่ ดำเนินกิจการการค้าใดๆ ก็ขอให้ขายดิบขายดีนะครับผม ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งกันทุกคนนะจ๊ะ
ค่ะ สาธุโหเล่นกันหลายคน
โอ้โหขนาดนั้น
กันหลายคนนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้พวกเราก็คงต้องขอลากันไปก่อนนะคะ
ลากันไปก่อนนะ
อ่า
อ่ะอยากให้อยากให้เขาฝากนิดนึงสุดท้ายนี้
คะ
เอ่อก็ฝากนะคะว่าเอ่อที่จริงแล้ว
ค่ะ
JSL ก็จัดจัดกิจกรรมดีๆนี้เพื่อขึ้นมานะคะเพื่อที่จะช่วยเอ่อเหลือคนไทยด้วยกันนะคะที่กำลังประสบอุทกภัยตอนนี้นะคะก็อยากให้ทุกคนถึงแม้ว่าเราจะจบงานนี้แล้วนะคะ
ค่ะ
ก็ยังสามารถที่จะช่วยเหลือได้อีก ไม่ว่าจะเป็นช่องทางใดก็ตามหลาย ๆ เดี๋ยวนี้ก็คือดาราหลาย ๆ คนแล้วก็มีรายการอีกหลาย ๆ รายการที่ต้องการที่จะเขาเรียกว่ารับบริจาคนะคะ หลาย ๆคนก็
ค่ะ
ค่ะ
สามารถไปยังไปช่วยได้อยู่ค่ะ
ใช่ครับก็ใครใครสะดวกทางไหนวิธีไหนก็ช่วยกันคนละเล็กละน้อยนะครับ
ยังได้อยู่นะคะ
เพราะว่ายังมียังยังมีคนที่ต้องการความช่วยเหลืออีกเยอะเลยครับ
ไม่ว่าจะเป็นทางอ่า
ค่ะ
SMS ก็มีเดี๋ยวนี้นะฮะธนานัท
อ่า SMS
ส่งไปรษณีย์ใครจะส่งไปเอ้านะฮะได้แล้วแต่สะดวกแล้วแต่สะดวกนะขอให้ช่วยกันดีกว่าครับผม
ครับผม
ค่ะ เราพี่ตีคะสักนิดไหมคะ
โอ้โหใกล้ไปใกล้ไป
ดูสลึมสลือนิดนึง
จะชนฟันอยู่แล้วนะครับ ก็ก็ฝากทุกๆคนนะครับ ก็คนไทยนะครับ
ค่ะ
ช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับ โอ้ยังไงอ่ะลืมเลย
อ่าคนละไม้คนละมือ
ก็
ไม้คนละมือค่ะ
คนละไม้คนละมือ
ก็อ่าช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับ ก็คิดว่าช่วยกันคนละหน่อย ผมคิดว่าถ้าล้านคนเนี่ย ก็ล้านบาทนะสมมติคนละบาทล้านคนก็ล้านบาท เพราะฉะนั้นเนี่ย
สิบสิบล้านคน
สิบล้านคนก็สิบห้าล้านมั้งโอ้
เช็คเช็คสมองเช็คสมองอ่า
อ่านะครับ
อ่า
ก็อยากให้คนไทยช่วยๆกันรักกันนะครับ แล้วก็ผมคิดว่าวิกฤตนี้ก็จะผ่านพ้นไปด้วยดีครับผม
อ่าค่ะ ขอบคุณ
ค่ะ
อ่
มาก
ขอบคุณค่ะ
า
ค่ะเพราะฉะนั้นงานวันนี้ของเราก็คงต้อง
สุดท้ายจริง ๆ นะคะ
ถูกต้องนะคะ ก็สุดท้ายนี้ก็ขอจบงานเพียงเท่านี้ขอขอบคุณทุกๆท่านเลยนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ